กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Mitrasphere นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว MMO นะครับ ก็เป็นเกมสไตล์ญี่ปุ่นยุคเก่านิดหนึ่งครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2017 นะครับ แล้วใน store ไทยก็มีนะ แต่ไม่มีภาษาไทย มันเป็นภาษาจีนหรืออะไรเนี่ยไม่รู้ และอันเนี้ยมันลงในคูแอปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็เลยกลับมารีวิวอีกครั้งครับหลังจากที่ผ่านไป 4 ปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันว่าเล่นยังไงนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักหรือว่าลืมไปแล้วครับ วิธีการต่อสู้ของเกมนี้นะครับท่านผู้ชมต้องกดที่ World นะครับ World เนี่ยคือจะเป็น map นั่นเองครับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าจะไป map ไหนนะครับดูตรงมงกุฎก็ได้ครับอันนี้คือจะเป็นระดับความยากเนาะแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะไปไหนอย่างเช่นอันนี้ผมลงอันนี้ก็แล้วกันเนาะ2ดาวครับผมแล้วก็มีเขียนไว้ด้วยว่า Co-op ธาตุไม้นะครับบวก 100% นะฮะคือไอเกมเนี่ยมันเล่น co-op ได้ตลอดเลยนะครับจะเป็นลักษณะของการโดดแจมกันก็ได้ หรือว่าเราจะตั้งปาร์ตี้ไว้ก่อนทำการต่อสู้ก็ได้ พอเรามาที่ map นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเราเดินได้ใช่ไหมครับแล้วก็ quest หลักเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะเห็นว่ามันก็เป็นลักษณะของ dungeon นั่นแหละบางอันก็จะเป็นการพูดคุยอย่างเดียวบางอันก็จะเป็นการต่อสู้ซึ่งท่านผู้ชมจะต้องดูตัวนี้ไปด้วยครับก็คือค่า CP ของเราเนี่ยมากพอหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มากพอมันจะลงไปสู้ไม่ได้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเห็นว่ามีการเปิด co-op ด้วยก็เล่นได้พร้อมกัน4คนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาคนเดียวก็เริ่มเลยกันแล้วกันครับ ส่วนการต่อสู้ไม่ต้องซีเรียสเลยครับ กด auto ได้เลยครับ แล้วก็พวกนี้คืออาวุธกับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งมานะครับ ตัวละครเราเนี่ยก็จะทำการเลือกว่าจะใช้ skill หรือว่าอาวุธอะไร คือ skill มันจะขึ้นอยู่กับอาวุธไง เข้าใจใช่ไหมครับ นั่นแหละ บางอาวุธก็คือโจมตีหมู่ บางอาวุธจะเป็น heal บางอาวุธก็จะเป็นโจมตีทะลุ โจมตีไฟอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็อยู่ที่ว่าเราติดตั้งอาวุธอะไรมา และเกมนี้มันมีระบบอาชีพด้วย อย่างที่ผมเล่นเนี่ยเป็นนักเวทนะครับ นักเวทหรือว่านักปาระเบิดไม่รู้นะ มันปาระเบิดรัวๆเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นหมายความว่าท่านผู้ชมก็เน้นแค่เรื่องของการพัฒนาและจัดการตัวละครก็เพียงพอแล้ว การต่อสู้เราก็ auto ไปแบบนี้นั่นแหละครับ ทีนี้ใน map นะครับมันยังมีลูกเล่นอื่นๆอีก เช่นอย่างเงี้ยครับ มี item ให้เราเก็บนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแสงๆนะครับ ซึ่งมันจะมี cooldown ด้วยนะด้านล่างเห็นไหมครับ เราสามารถเก็บแสงได้ 5 ครั้งติดกันนะครับ แล้วเราก็ต้องรอ cooldown จนกว่ามันจะมีการเติมนะครับ แล้วก็ในบาง map อะครับมันจะมีเป็น quest ย่อยด้วยนะ คือบางทีก็ไม่ใช่ quest ย่อยแค่คุยเฉยๆก็รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะลองเดินเดินดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวที่เป็นกุญแจคือถ้าเกิดเราต้องการที่จะแบบไม่อยากเจอคนอื่น อยากจะแบบเล่นกับแค่พวกตัวเองเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถคลิกที่กุญแจได้เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะตั้งกลุ่ม โดยที่ให้มีการประกาศให้คนที่อยู่ในกลุ่ม หรือว่าให้อยู่ในโลกเนี่ยรับทราบว่าเฮ้ยเราทำการสร้างกลุ่มนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างกันละกันนะเนี่ยกด next ไปได้เลย แล้วมันก็จะทำการสร้างห้องก็คือ map นี้นะครับแต่ว่าจะไม่มีคนนอกเลย นี่ไงเห็นไหมครับก็จะมีแต่เราไม่มีคนนอกเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะชวนเพื่อนเข้ามาก็คือไปกดที่ room setting ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะมีรายละเอียดของคนที่อยู่ในห้องเห็นไหมครับ ซึ่งมันจะจุได้ทั้งหมด 5 คนนะครับ แล้วเราก็ไปติ๊กตัวนี้ด้วย เห็นไหมก็คือจะมีแบบ auto matching ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เพื่อนเราเข้ามาจริงๆอ่ะ เราจะต้องไปที่ระบบเพื่อนนะครับ ก็คือให้เข้าตัวนี้ก็ได้ครับนี่ด้านขวาล่าง แล้วก็ไปที่เพื่อนตรงนี้เห็นไหมครับนั่นแหละเราก็สามารถชวนเพื่อนเนี่ยเข้ามาในห้องได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อเราแบบอยากจะเล่นแบบเป็นส่วนตัวไงไม่ได้อยากยุ่งกับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมคลิกด้านบนขึ้นมามันจะมีช่องแชทใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเนี่ยมีการพิมพ์แชทมาอะไรเงี้ยเราก็แตะที่รูปเพื่อนได้เลย แล้วมันก็จะมีคำสั่งจอยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่า group invite ก็สามารถที่จะเข้าไปในห้องเดียวกันได้เหมือนกันนะครับอ๋อแล้วก็ไหนๆก็เข้ามาในนี้แล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องของการ follow ด้วย คือเกมนี้มันไม่มี add เพื่อนไงมันจะเป็น follow กับ follower อะไรเงี้ยนะครับก็คือคนติดตามกับเราไปติดตามเขาอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถส่งข้อความกระซิบหากันได้ด้วย นี่ไงเห็นไหมก็กระซิบคุยกันอะไรก็เต็มที่เลยนะครับ อยากจะพิมพ์อะไรหาเขาได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับพูดคุยช่องแชทอะไรได้หมดตรงนี้ เอาล่ะทีนี้ถ้าเกิดเราอยากไปลุยกิจกรรมอื่นของเกมล่ะ มีไหมมีนะครับ ตรงนี้ครับอีเวนต์ก็ตามสไตล์เกมญี่ปุ่นน่ะมี dungeon กิจกรรม dungeon event dungeon ประจำวันหาทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเออมันก็สามารถมาลงตรงนี้ได้นะครับ ก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะมาตามช่วงเวลาแล้วมีโควต้านะครับมีโควต้าเพราะนั้นก็รีบลงกันแล้วกันนี่คือจะเป็นอีเวนต์มาตามช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องกันดีกว่านะครับแต่ว่าไปรับของรางวัลก่อนกดที่เมนูได้เลยนะครับก็คือมันจะมีให้รับรางวัลอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับก็คือจะเป็นภารกิจแล้วก็เป็นจดหมายใช่ไหมแล้วก็ด้านซ้ายบนครับอันนี้เป็นให้เปิดกระป๋องฟรีวันละ5ครั้งนะครับแล้วก็มีตรงนี้จะเป็นตัวของภารกิจมือใหม่นะครับถ้าเกิดจำไม่ได้หรือว่าไม่มั่นใจว่าทำยังไงคลิกเข้าไปได้เลยมันก็จะมีคำสั่ง take on นะครับหรือว่า go to เพื่อที่จะไปยังระบบที่เกี่ยวข้องทันทีนะครับอันนี้ก็ลองทำดูกันแล้วกันเนาะเป็นภารกิจมือใหม่แจกของเพียบเลย แล้วก็เวลาเปิดกระปองอ่ะเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาเล่นครั้งแรกมันจะมีให้เราเปิดฟรีๆเลยทันที10ใบนะครับเพราะฉะนั้นใครจะ reset อะไรก็ทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้นะตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเมื่อเรารับของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ไปเปิดกระปองอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับกาชา ซึ่งมันจะมีหลายแท็บนะครับ อันแรกก็คือที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมเปิดกาชาฟรีวันละ5ครั้ง อันนี้ก็คือเปิดตาม job ครับ ผมจะเล่นเป็นนักเวทผมก็เปิดอันนี้นะครับคลิกเข้าไปดูก็จะเห็นว่าใช้เพชร250 ผมมีไม่พอ <laughs> เศร้าจริงๆ มีไม่พอครับแล้วก็สามารถ เลือกดูได้นะครับว่าในตู้นี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วรูปลักษณ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอ้ น่าเสียดายเปิดให้ดูแบบทีละ10ใบไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเปิดทีละใบไปเลยก็แล้วกันเนาะ ดูครับ ได้อะไรเอ่ย อันนี้ต้องกดด้วยนะนี่ ดูซิได้อะไรเอ่ย เฮ้ย สีฟ้าแบบนี้น่าอุ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี แหลงอะไรเอ่ย4ดาว legendary แล้ว เปิดอันเดียวได้เฉยเลยเอ้ยเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก เฮ้ยเปิดอีกเปิดอีกคราวนี้เดี๋ยว skip ไปเลยก็แล้วกันเนาะมันมีปุ่ม skip นะครับขี้เกียจลุ้นมาก จัดมา skip โอ้อันนี้ไม่ใช่ legendary นะอันนี้ธรรมดาธรรมดาไปน่าจะ rare ธรรมดา เอาอีกเอาอีก legendary มาเยอะๆ อันนี้ดูไม่ออกเลยดูกากมากเลยเนี่ย2ดาวด้วยซ้ำ <laughs> น่าจะกากว่าเมื่อกี้พูดผิดน่าจะกากกว่าเมื่อกี้ด้วยนะ เอาใหม่เอาใหม่ 2 ดาวอีกแล้วอ่ะ แย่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 หมดยังเนี่ย หมดแล้วเนาะเออก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ ถ้าเกิดได้ Legendary Rare นะฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากครับ คลิปนี้พูดผิดนิดนึงนะฮะ ลิ้นพันรัวๆเลย นอกจากนี้มันจะมีอีกแท็บหนึ่งนะครับ มันจะใช้ตัวของ Crimson Seed อันนี้เราได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็ตามกิจกรรมอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันใช้เยอะนะ ช่วงแรกอาจจะยังเปิดไม่ได้นะครับก็จะมีราวๆนี้นะครับสำหรับการเปิดแกปอง เมื่อเปิดแกปองเสร็จแล้วครับ ไปอัปเกรดกันครับ ก็อัปเกรดง่ายๆครับ เหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละ เนื่องจากเกมมันเก่าแล้วเนาะ ก็คลิกเข้าไปที่ตัว Equipment ก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราได้ Legendary Rare มาอยู่ไหนนะ นี่ใช่ไหมดูกรอบสีม่วงนะครับ ให้ดูกรอบนะ ไม่ได้ดูพื้นหลังนะ เสร็จแล้วดูด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ยใช้อันนี้ในการอัปเกรดด้วย เออ ต้องเล่นไปไกลมากเลยล่ะกว่าจะมีเยอะมากพอที่ไปเปิดแกปองได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลง dungeon ไม่ได้ไง ถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดพวกเนี้ยค่า CP เราจะไม่พอ โอเคมี Equipment Level แล้วก็มี Skill Level ด้วยนะครับ ก็ใช้วัตถุดิบแตกต่างกัน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีสักอันเลย ต้องไปลง dungeon ประจำวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับจะมีการ Limit Break โอ้อันนี้ก็คือเอาอุปกรณ์ที่มันซ้ำกันหรือว่าเป็นชนิดใกล้เคียงกันอะมาทำการปลด limiter ได้เออพูดผิดนี่แหละเห็นไหมครับ มันก็จะมีการแบบว่าเก็บ EXP ของตัวอาวุธด้วยนะครับ เมื่อเต็มปุ๊บมันก็จะปลดล็อกนะครับทำให้อาวุธเนี่ยมันมี limit ที่สูงขึ้นนั่นเองครับ เช่นอย่างตอนแรกเนี่ย max level อาจจะ 30อะไรเงี้ยก็จะกลายเป็น 35 ค่า status ก็จะมากขึ้นด้วยนะฮะ เฮ้ยแต่จะว่าไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำลายไอเทมได้นะครับ โดยเฉพาะไอเทมที่มันความ rare ระดับสูงหน่อยมันก็จะได้ไอเทมผลึกอันนี้มาเหมือนกันเห็นไหมเออดีลองชั่งใจดูกันแล้วกันเนาะ นี้เมื่อเราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ Equip นะครับ เพื่อที่จะใส่พวกอุปกรณ์ทั้งหลาย ก็จะเห็นว่าเราติดตั้งได้ตั้ง 8 อันเนี่ยเราก็กด Auto Equip ได้เลยนะครับ แล้วเขาจะมีให้เราเลือกนะ จะเน้นธาตุอะไรเป็นหลัก ผมไม่เน้นก็คือกดอันนี้ มันก็จะใส่ที่ดีที่สุดให้เลย โดยอัตโนมัติอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วมันก็จะมีทั้งอาวุธเครื่องป้องกันแล้วก็ accessory ด้วยนะครับ ก็จะมีหมด รวมไปถึง support ด้วยครับ คือถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วเลเวลสูงขึ้นไอช่องที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะปลดขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะเอาอาวุธที่เราไม่ใช้แล้วอะมาใส่ไว้ตรงนี้เพื่อเพิ่มค่า status ให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็จะเจอตรงนี้ครับ ระบบอาชีพนั่นเอง ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยตรงนี้ เห็นไหมสมมติผมอยากเปลี่ยนแล้วกันเป็น cleric ดีกว่าอะไรเงี้ยก็กด change job ได้เลย แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราจะต้องไปถืออาวุธอะไรอะไรเงี้ยครับ ก็ลองกดอันนี้เลยกันแล้วกันเนาะ ซึ่งแต่ละอาวุธเนี่ยมันก็จะมีบอกครับว่าอาชีพอะไรใช้ได้บ้างเห็นไหมครับก็กดเลยกันแล้วกันเนาะ แค่นี้แหละครับเขาจะมีการประเมินนะครับ แล้วก็สามารถกด Auto Equip ใหม่ได้นะครับ แค่นี้แหละ คือบางอาวุธมันใส่ไม่ได้ไงเนาะในบางอาชีพอะเพราะฉะนั้นชอบอาชีพไหนหรือว่ามีอาวุธของอาชีพไหนเยอะๆ ก็เล่นอาชีพนั้นไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนกลับเนี่ยก็ง่ายๆเลย ก็ทำเหมือนเดิมไม่เสียอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับ สบายๆเลยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบอาชีพไหนเล่นอาชีพนั้นครับ โอเค ก็หลักๆของเกมนี้จะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลุยไปเรื่อยๆ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูoption เสริมต่างๆ ดีกว่านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมากดที่ My Page ก็ได้นะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ จะ add เพื่อนอะไรก็เออเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ จะ add เพื่อนอะไรก็ทำได้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีระบบอวตารนะครับ ซึ่งเกมนี้เราสามารถตกแต่งตัวละครได้เลย แล้วพวกอุปกรณ์ที่เราได้มาครับ ทุกชิ้นเราสามารถใส่ได้ เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ของที่เราใส่อยู่อ่ะมันโชว์ออกมาเราอาจจะกลบเกลื่อนด้วยของพวกนี้ก็ได้ อย่างเช่นผมอยากจะหลอกคนอื่นว่าผมเป็นนักดาบทำได้นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นตัวของ costume นั่นแหละครับรวมไปถึงเพศก็เปลี่ยนได้ด้วยนะเผื่อคนต้องการเปลี่ยน แต่ว่ามันจะมีcooldown 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ต้องทำใจไว้นิดนึงนะฮะ option อื่นๆ มันก็จะแอบอยู่ตรงนี้ครับ sub menu ครับผมที่น่าสนใจก็จะมีเรื่องของ option นี่แหละที่เราสามารถปรับพวกกราฟิกในเกมได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของการปรับ FPS ด้วยอะไรเงี้ยนะครับมาลองดูแล้วกันนะไม่ได้ยากอะไรเนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการ link account ครับเพราะว่ามันไม่ได้บังคับ login มาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาเล่นต้นเกมแล้วเกลือขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะลบเกมทิ้งนะครับแล้วก็โหลดใหม่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเราได้ ID ที่เราต้องการเราก็มาทำการ Account Link ซึ่งมันสามารถลิงก์ได้ง่ายๆเลยครับ ใช้ Google ก็ได้ Facebook ก็ได้ หรือว่าจะไปใช้เว็บของเขาเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องสมัครนิดนึงนะ แต่มันก็ไม่ยากอ่ะ ใช้อีเมลนิดๆหน่อยๆถ้าเกิดสมัครอีเมลเป็นไอ้พวกนี้ก็น่าจะสมัครเป็นนะ ไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็ล็อกอินตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราย้ายไปอีกเครื่องนึงอ่ะเข้าตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าเกมอะครับด้านล่างจะมีปุ่มลางๆอยู่เห็นไหมครับ Restore Account ตรงนี้เนี่ยแหละครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูล ID ที่เราเซฟไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง เพราะนั้นก็จบครับ อย่างที่ผมบอกครับ เป็นแนวแบบว่า MMO เรียกว่า Co-op ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ Open World อะไรขนาดนั้น มัน Co-op ได้ 4 คนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ระบบของเกมดูคลาสสิกไปนิดนึงนะครับ คือเกมญี่ปุ่นชอบทำอย่างเงี้ย ถ้าย้อนกลับไปสักหลาย ๆ ปีหน่อยเนาะ5 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ย เกมแนวเนี้ยของญี่ปุ่นจะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าใครคิดถึงก็เล่นได้ครับผม